หนุ่มกศนจบปริญญาเอกอยากกลับบ้านเลย หนุ่มกศนพอเรียนจบปริญญาเอกที่เมโจคิดอยากมาโชว์ผลงานช่วยบ้านนามีโอกาสดีได้รับการศึกษา ได้เกิด ได้เจริญก้าวหน้าจากการศึกษากศน ครูเมธาพรเป็นคนสอนแนะนำให้ไปเรียนต่อให้พวกเรานั้นหนอให้เลิกกินเหล้าเมาสุรา ด้านการเรียนจึงเจริญก้าวหน้าได้สมปรารถนาได้ปริญญามาสามใบ จึงห่วงใยคุณชมชุมชนคนท้องถิ่น การทำมาหากินช่างลำบากนักหนาผลผลิตก็ไม่ขึ้นราคาเป็นห่วงชาวไร่ชาวนาวิชาการนั้นไม่ดีผมเห็นทีต้องหวน กลับคืนสู่ท้องถิ่นมาชี้แนะช่องทางทำกินด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัย มาสร้างชุมชนให้เกิดความศรีวิไลให้ลุกล้ำตำสมัยกศรีวิไลงามตา นั่งรถผ่านมาผ่านท้องทุ่งนาโพนไผ่มาเห็นน้องสมัยกำลังขับรถไถแทนบิดาผมจึงแวะเวียนเข้าไปทักทายถามหาว่าน้องกันดาจะจะไถปลูกอะไรกัน ส่วนน้องนั้นจะปลูกปอเทียงนั่นละคุณพี่หน้าแล้งปีนี้ก็จะมีความสวยงามเมื่อดอกปอเทียงมาสุกแบ่งบานเหลียงอลามนำให้ความจะทำให้ความสวยงามนำนักท่องเที่ยวมาชมกันแล้วต่อจากนั้นก็ไป ล่องเรือแพนะคุณพี่ของพี่สรสิทธิ์คงดีที่อยู่ลำน้ำสงครามไปชมความสวยงามที่มีอยู่ทำตามธรรมชาตินั่นคือความสามารถของพี่สรสิทธิ์คงดี น้องยินดีด้วย ที่ สาวกศนขอพาเที่ยวบ่เปียใจละอาย พี่ชายนั้นมาซอยนางไปกินปิ้งย่างป่าคอยใหญ่หมูกระทะน้องขอเสียสละเวลาพาพี่ชายไปเที่ยวชมไม่สมใจที่พี่ชายงัวขึ้นบ้าน